สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาบอกเลขครับผม เลขตัวนี้คือของพระอาจารย์ ท่านหนึ่งครับ ที่เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าให้ลองพิจารณาเบิ่งเด้องวดวันที่สิบ งวดวันที่หนึ่งตุลาหกหกครับผมเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำเพิ่นให้เลขสองตัวมาครับ เพิ่นให้มาบ่หลายเพิ่นให้มาแค่สามหางเพิ่นบอกว่าลองเอาไปพิจารณาเบิ่งมักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจ เบิ่งไว้เพื่อเปรียบเทียบเพิ่นว่าจังซี่นะ ถามว่ามักแห้งบ่ มักแห้ง เพิ่นว่าจังซี่มักแห้ง อาจารย์นี่ เพิ่นเป็นพระครับผมพระอาจารย์เพิ่นเป็นพระเนาะครับเนาะแต่ว่า บ่าวหน่องจะบ่ออกเสียงเรียงนามเพิ่นนะครับเด้อบอกแต่ว่าเป็นพระอาจารย์ก็พอเนาะครับเนาะเพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็เลยเอามาเว้ามื้อนี้บ่าวหน่องจะมาขอโชค อยู่วัดป่าไผ่ครับแต่ก่อนสิไปขอโชคบ่าวหน่อง ได้นั่งคุยกับพระอาจารย์เพิ่นแล้วก็ เพิ่นก็ให้ตัวเลขมา บ่าวหน่องก็เลยเอามาเว้าสู่คนสู่ทุกคนฟัง เพื่อจะได้รับโชคไปนำกันก่อนที่จะไปรับโชคเนาะครับเนาะก่อนที่จะไปขอโชคกับศาลตายาย เพิ่นให้มา สามหางครับ เพิ่นให้มาสามหางเน้นๆบ่าวหน่องก็บ่ได้ถามเพิ่นดอกว่าเป็นเลขฝันหรือเป็นเลขหยังเพิ่นบอกว่า เอาไปเลยเพิ่นว่าบ่ต้องห่วงดอกเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นได้มาเมื่อคืนเพิ่นว่าจังซี่นะ คำว่าได้มาเมื่อคืนนี่บ่าวหน่องก็ถามเพิ่นอยู่ได้ว่าเป็นเลขฝันบ่ครับพระอาจารย์หรือว่า เป็นเลขอีหยังเพิ่นก็บ่ปากเพิ่นก็ยิ้ม เพิ่นก็ยิ้มซื่อๆเพิ่นบอกว่า เออน่าเพิ่นว่า หรือสิบ่เอาเพิ่นว่าเอาอยู่ซั่นเอาอยู่ครับบ่าวหน่องก็บอกเพิ่นเนาะเพิ่นก็บอกแซวๆนั่นล่ะ เพิ่นให้มา สามหางครับเลขสองตัวสามหางซื้อบนซื้อล่างเพิ่นบ่ได้ว่าเน้นบนหรือเน้นล่างเพิ่นบอกว่าให้ซื้อบนซื้อล่าง มาบ่มาก็อย่าว่ากันเด้อเพิ่นว่าจังซี่ก็อย่าว่ากันเด้อแต่ว่า เห็นมาถามก็เลยให้ไปนะครับเนาะเพิ่นให้มา สามหางก็คือ ห้าสาม หกสามแล้วก็เจ็ดสามครับ สามหาง ห้าสามหกสามเจ็ดสาม สามหางเน้นๆบนล่างเลยเพิ่นว่า เอาทั้งบนเอาทั้งล่างสื่อทั้งบนสื่อทั้งล่างเพิ่นว่า จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อมักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับผม เพราะว่า มันเป็นแนวทางเนาะครับเนาะคำว่าแนวทางมันบ่แม่นว่าฟันธงถึงที่ผู้ใดสิมาฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็มีหลุดบ้างเป็นธรรมดาเนาะครับเนาะบ่าวหน่องก็จักสิว่าจังใดเพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังคันสิเก็บไว้ผู้เดียว ถามว่าเก็บไว้เก็บไว้ผู้เดียวเก็บไว้ได้บ่เก็บไว้ได้ครับ แต่ว่ามันก็สิบ่แม่นบ่าวหน่อง นะครับเนาะมันก็สิบ่แม่นบ่าวหน่อง เห็นศาลาที่เพิ่นเฮ็ดด้านหลังบ่ครับ ด้านหลังที่บ่าวหน่องนั่งเนี่ยนี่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  แต่ละ นี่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 ศาลาศาลานี่ด้านหลังนี่นะ นี่ละ เพิ่นกำลังเฮ็ดศาลาอยู่ เพิ่นให้เลขมาบ่าวหน่องก็เลยได้เอามา นั่งเว้าก่อน ก็เลย เพิ่นก็ถามอยู่ว่ามื้อนี้สิมาหยัง บ่าวหน่องก็เลยบอกว่า บ่าวหน่องสิมาขอโชคศาลตายาย ศาลตายายที่อยู่ริมสระ คันผู้ใดเคยเห็น เคยเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็อาจจะเคยเห็นนะครับเนาะว่าศาลตายายที่บ่าวหน่องเคยมาขอนะอยู่หม่องใด นะครับเนาะแต่ว่างวดนี้ตัวเลขสิเป็นตัวใด เดี๋ยวจังมาว่ากันเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับสามหางบนล่าง ห้าสามหกสามแล้วก็เจ็ดสามครับผม มักบ่มักกันลองเบิ่งเด้อครับเด้อลองพิจารณาเบิ่ง บ่าวหน่องกันจักสิว่าจังใดเพิ่นให้บ่าวหน่องกันเอามาเว้าสู่ฟังนะครับเนาะนี่ด้านหน้าบ่าวหน่อง สิเป็นสาน้ำครับ ด้านหน้าสิเป็นสาน้ำเดี๋ยวบ่าวหน่องจะเอาให้เบิ่ง นะครับ สาน้ำ ที่พระอาจารย์เพิ่นบอกว่า เป็นวังปู่พญานาคครับ เป็นวังปู่พญานาคพระอาจารย์ ที่เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสนะเพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าหม่องนี้นี่คือ วังพญานาคเพิ่นว่าจังซี่ ผู้ใดมาบ่าวหนองมายามใดบ่าวหนองก็ต้อง ลงมานี่ครับผม เนี่ยศาลตายายก็อยู่ด้าน ด้านข้าง นี่ครับ สระสระ สระบัวแต่ว่า เป็นวังพญานาคเดี๋ยวบ่าวหนองพาไปเบิ่งไกลๆ เอฟ ซี ใหม่อาจจะยังบ่ทันเคยเห็น นะครับเนาะ เอฟ ซี ใหม่อาจจะยังบ่ทันเคยเห็นปูน ปลากระไหลครับ ปลากระไหล เพิ่นบอกว่าเป็นวังพญานาคเลยนี่ เป็นวังพญานาค นะครับเนาะปลากระไหลครับ นี่ครับ ถ่ายให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งครับ หลายคนก็อาจจะยังบ่ทันเคยเห็นผู้ใดเข้ามาติดตามช่องบ่าวหน่องใหม่ๆก็อาจจะยังบ่ทันเคยเห็นเนาะครับเนาะแต่ว่าบ่าวหน่องมาขอโชคอยู่นี่ หลายรอบแล้วครับ นี่ครับศาลตายาย ศาลตายายเดี๋ยวบ่าวหน่องจะไปขอโชคนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ตอนนี้เอาเลขที่เพิ่นให้ก่อน นี่ครับ สระใหญ่ครับ สระใหญ่เห็นแล้วบรรยากาศดีตัว บรรยากาศดีดีเห็นแล้วก็ สงบจิตสงบใจได้ มากเลยล่ะสำหรับบ่าวหน่องได้ สงบจิตใจบ่าวหน่องได้เยอะมากเลย นะครับเนาะ ครับผม เลขพระอาจารย์เพิ่นให้มากก็คือห้าสามหกสามแล้วก็เจ็ดสามครับ เน้นเน้นบนล่าง ลองเบิ่งครับเพิ่นว่า ลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่งคันมักก็ซื้อคันบ่มักก็ผ่านได้บ่ว่ากัน จังใดก็งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าคิดจังใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา คอยติดตามช่องบ่าวหน่องไปนะครับเดี๋ยว บ่าวหน่องจะพาไปขอโชค หลายๆหม่องนะครับเนาะหลายคนเพิ่นเคยได้โชคเพิ่นก็แนะนำให้ไป แนะนำให้ไปหม่องนั้นหม่องนี้หลายหม่องครับแต่ว่าบ่าวหน่องยังบ่ทันได้ไป ช่วงนี้ติดงานครับ ช่วงนี้ติดงานถ้าผู้ใด มีเฟซบ่าวหน่องก็จะฮู้เนาะครับเนาะว่า ติดงานอีหยังตอนนี้ บ่าวหน่องบ่อยากเว้าลงช่องครับให้ไปเบิ่งหน้าเฟซบ่าวหน่องเอาเด้อครับเด้อ งวดนี้ ตัวเลขสิเป็นตัวใด เฮาก็บ่ฮู้เฮาก็กำหนดบ่ได้แต่ว่าเพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง อ้าวย้ำเลขอาจารย์เพิ่นอีกรอบนึง ห้า สาม หก สามแล้วก็ เจ็ด สามครับผม มักบ่มัก พิจารณาเอา บ่าวหน่อง เพิ่นหลายคนก็ถามมาว่าบ่าวหน่องซื้อเลขตัวใดไว้บ่าวหน่องก็ซื้อเก้า แปด แปด เก้า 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 หก หกแล้วก็แปด สี่ ที่บ่าวหน่องซื้อไว้เด้ ที่บ่าวหน่องซื้อไว้ ถ้าผู้ใดมักนำ ก็ลองซื้อครับถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าก็ เดี๋ยว โค้งสุดท้ายเดี๋ยวจังมาว่ากันตอนนี้บ่าวหน่องก็รออาจารย์นิรนามแล้วก็พ่อบุญก็ได้แต่เลขฝันเพิ่นนั่นล่ะ เห็นแต่อาจารย์นิรนามก็ได้แต่เลขฝันเดี๋ยวหลังวันพระ เพิ่นคงจะเอาเลขมาให้ ก็รอกันนะครับเนาะหลายคนครับให้เลขมาบ่าวหน่องก็ยังบ่ทันได้อัดคลิปดอกครับ เลขนั้น เป็นตับเลย หลายหลายแห้งครับเดี๋ยวใจเย็นๆนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะพยายาม ฝ่าเอามาลงให้เบิ่งเพราะว่า มันสิบ่ทัน มันสิบ่ทันหยังมันสิบ่ทันเลขอันเพิ่นว่า <laughs> อย่าเลขมันอันเนาะครับเนาะจังได๋งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาบ่าวหน่องอวยพรให้ทุกคนได้รับโชค ทุกทุกงวด เฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จนะครับเนาะมีกินมีใส่บ่ขาดมือเดี๋ยวไปไหว้ ตายายนำกัน แล้วก็ไปรับโชคไปนำกันงวดวันที่หนึ่งตุลาหกหกฝากเลขอาจารย์ไว้นำครับห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม ถูกหวยกันทุกคนครับผมสวัสดีครับ